ดูดี CSR ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยกรุงเทพมหานครกับกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ที่นำพาท่านผู้ชมไปค้นหาและเรียนรู้หนทางสู่การภาวนา
แล้วก็ผมก็ปลุกปล้ำตามประสานะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเรามีงานที่สร้าง
ท่านพุทธทาสภิกขุปราชญ์ทางการเผยแผ่ธรรมะที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่องค์การยูเนสโกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกตลอดช่วงชีวิตของท่านพุทธทาสภิกขุได้ศึกษาปฏิบัติและเผยแผ่ธรรมะอย่างสม่ำเสมอมีผลงานและประจักษ์พยานอย่างมาก ไม่เฉพาะที่สวนโมกพลารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านั้น แต่ได้แตกขยายออกไปสู่สังคมภายนอกและแวดวงศาสนาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2553 ได้มีการก่อตั้งเป็นหอจดหมายเหตุพุทธทาสภิกขุอินทปัญโยหรือที่เรียกกันว่าสวนโมกกรุงเทพที่สร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษาผลงานของท่านพุทธทาสเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและผู้ที่สนใจได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าซึ่งจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนา
ตั้งแต่ทางสวนโมกขพลารามที่สุราษฎร์ธานีตกลงให้มาทำหอจดหมายเหตุพุทธทาสขึ้นที่กรุงเทพแล้วเราเรียกกันว่าสวนโมกกรุงเทพ ทาง Kiatnakin Phatra เนี่ยรู้ข่าว แล้วก็ได้ช่วยเอื้อเฟื้อในการประสาน ในหลายประการข้อที่หนึ่งก็คือให้มีสำนักงานชั่วคราวอยู่ที่อาคารสำนักงานของทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นก็ร่วมกันก่อร่างจนออกมาเป็นมูลนิธิ และที่สำคัญก็คือการ บริหาร เรื่อง ปัจจัยเพื่อให้ได้มีทุนในการสร้างต้องบอกว่าเกียรตินาคินและภัทรนอกจากได้ นำเงินเพื่อสังคมมาสมทบประเดิมในการก่อสร้างแล้วก็ยังสนับสนุนดูแลต่อเนื่องมาเรื่อยมาทั้งนี้ก็เพราะ Kiatnakin และภัทรเห็นคุณค่าของงานของท่านอาจารย์พุทธทาสและที่สำคัญก็คือว่าด้วยเรื่องการที่จะทำให้สังคมนี้เจริญไปอย่างสมดุลไม่ได้แต่เพียงเรื่องทรัพย์สินเท่านั้น ภาวนาเนี่ยแปลว่าการเจริญ การทำให้เจริญ ทีนี้ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยก็มีร่างกาย มีจิตใจ แล้วก็มีสติปัญญา เพราะการที่จะต้องภาวนาคือทุกคนต้องเจริญอยู่แล้ว แต่เจริญยังไงให้ครบส่วน ไม่ใช่เจริญแต่เพียงร่างกาย ทรัพย์สินสิ่งของ แต่เจริญเรื่องจิตใจ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเจริญเรื่องความรู้ความคิด ที่ถูกต้อง ซึ่งในพระพุทธศาสนาเรียกว่าภาวนาทั้งกายใจและปัญญาครับ การภาวนาสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวและเท่าที่ได้สัมผัสกับ เพื่อนฝูง บอกว่าอันนี้มันช่วยให้อยู่ในโลกท่ามกลางวิถีชีวิตที่กำลังต้องดิ้นต้องรนกระเสือกกระสนหรือประคับประคองไปให้ได้เนี่ยก็ได้ดูแลจิตใจ ให้ สมควรด้วย หรือ อาจจะมีจิตใจที่ไปได้เหนือกว่า เรื่องกายที่มันร้อนรน แต่ที่สำคัญนั้นในพระพุทธศาสนาการภาวนาเนี่ยนอกจากทำให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นสงบเย็นแล้วเนี่ย อาจจะทำให้มีชีวิตที่มีประโยชน์ ที่ถ้าใครภาวนาได้สูงกว่านั้นก็อาจจะหลุดพ้น ตัวตนแล้วก็ทำประโยชน์ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตามแบบอย่างขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นเรื่องภาวนา จึงสำคัญกับทุกคนตั้งแต่พวกเราคนธรรมดาจนถึงแม้กระทั่งพระราชามหากษัตริย์ซึ่งก็ได้ทรงแสดงให้เราเห็นกันสวนโมกนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ผู้คนได้มาใช้ประโยชน์ เราเปิดกว้างให้กับคนทุกฝ่ายแต่ที่สำคัญก็คือ สำหรับ Kiatnakin Phatra ซึ่งได้ช่วยเอื้อเฟื้อในการก่อตั้งมาตั้งแต่ต้นจนแม้ทุกวันนี้ก็ยัง ให้ปัจจัยสนับสนุนในการทำกิจกรรมให้กับผู้อื่นเราจึงคิดว่าถ้าเราได้บริการให้กับคนที่ทำงานของ Kiatnakin Phatra เองเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีใจด้วยเพราะว่าเป็นทานบดีเอื้อเฟื้อแล้วเราได้ตอบแทนคุณด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นกิจกรรมที่ตั้งชื่อกันแบบ ง่ายๆสนุกๆว่าสุพล พามาและบัญชาพาไป เพื่อที่จะให้ ชาวเกียรตินาคินที่เอื้อเฟื้อ พวกเรามากันทั้งองค์กรเนี่ยก็ได้รับ ประโยชน์บางอย่างที่เราได้ทำให้กับผู้อื่น เป็นการตอบสนองเพื่อเกียรตินาคินก็จะได้ รับประโยชน์ด้วยเช่นกันครับ
กลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ได้ร่วมเป็นหนึ่งในภาคีของหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และสำหรับกิจกรรมที่พาพนักงานมาปฏิบัติธรรมที่สวนโมกกรุงเทพนี้ ได้เริ่มครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2559 ในชื่อว่าบรรยงพามาบัญชาพาไปชิมนิพพาน และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในชื่อว่าสุพลพามาบัญชาพาไปภาวนา โดยเริ่มต้นจากพนักงานกลุ่มเล็กๆในกลุ่มธุรกิจการเงิน ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจฝ่ายธรรมะ เข้ามาเรียนรู้หนทางสู่การภาวนา และจะนำไปขยายผลและเผยแพร่ เพื่อให้เป็นสถานที่ให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ในหลักธรรม
มาเที่ยวที่นี่ได้ แบบที่สองอยากแบบ เพลินๆที่เราเรียกว่าธรรมะ entertain
มันก็ต้องไม่ใช่ คิดอีกมุม ก็ไม่เคยได้ยินข่าวขอทานฆ่าตัวตาย ในโลกนี้ไม่เคย
การภาวนาหมายถึงการปฏิบัติเพื่อเข้าใจในหลักของธรรมะ เข้าใจความเป็นไปของชีวิต เพื่อให้จิตใจผ่องใสเบิกบาน เป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มั่นคงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้บุคคลที่ทำสมาธินั้นพ้นจากกิเลส
คือเมื่อกี้ก็ฟังคุณหมอกับคุณสุพลพูดแล้วก็กลับไปที่คำเดิมว่าจะให้เอามาทำไม โอ้ตายรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พึงทำ โดยเฉพาะในคนที่ กำลังโตและกำลังจะตายค่ะ คือมันไม่มีใครโตแล้วไม่ตายใช่ไหมคะเราแค่โชคดีได้โตและได้แก่ มีจังหวะชีวิตที่ได้พิสูจน์ก่อนจะตายและได้ปรับบางอย่างก่อนจะตาย แล้วจริง
แต่ก่อนที่เราจะไปภาวนากันนั้น ทางหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยกรุงเทพมหานคร ได้มีการแบ่งปันประสบการณ์การปฏิบัติธรรม เรื่องการภาวนานำโดยคุณสุพลวัฒนเวคิน ร่วมกับคุณอ้อมสุนิสาสุขบุญสัง ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการภาวนาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรม
ก็ในวันนี้ที่เราพาพนักงานมาเนี่ย ก็ให้ได้มามีโอกาสได้ เรียนรู้แล้วก็สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องการภาวนา เพราะผมคิดว่าการภาวนาเนี่ย มันก็จะช่วยให้ คนทำงานเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีความสุข เพราะว่าในชีวิตของคนทำงานเนี่ยที่ แสวงหา ทรัพย์สิน ชื่อเสียงเงินทอง สุขภาพต่างๆเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ ถ้าปราศจากการฝึก จิตใจเนี่ยที่ดีแล้วก็รู้จักเพียงพอ
จากนั้นค่ะ เราจะไปเพลินธรรมนำชมภาพปริศนาธรรมที่นำไปสู่การภาวนา โดยนายแพทย์บัญชาพงษ์พานิชมาบรรยายข้อคิดคติธรรมที่แฝงอยู่ในภาพเขียน ล้วนแล้วแต่มีความหมายในยะทางศาสนา ให้ผู้ที่มาชมภาพเขียนนั้น ค้นหาความหมายตีความหลักธรรม และไปสู่หนทางแห่งการภาวนา
หัวใจทั้งหมดอยู่ที่วงรอบทั้ง ห่วงโซ่ที่แบ่งกันเป็นห้องห้องได้12ห้องนะครับก่อนที่ผมจะไปที่ห่วงโซ่ทั้ง12ห้องอยากให้ดูข้างนอกก่อน ข้างนอกจะเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้ากำลังชี้บอกลูกศิษย์ของท่าน นะครับให้เห็นว่านี่แหละคือสภาพแท้จริงของชีวิตนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็จะ ไปคล้องอยู่กับโลกกลม แล้วไม่รู้ไม่เข้าใจความจริง ให้เด็กลากจูง ความหมายก็คือเพราะความไม่รู้เป็นต้นเหตุ นะ
ก็เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นกับรูปภาพแต่ละรูปที่มีปริศนาธรรมมีความหมายเอาไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับธรรมะเพิ่มความรู้ของเราอะค่ะ
คำว่านิพพานเนี่ยมันก็คือความสงบตามที่ผมเข้าใจความสงบความสุขที่ทุกคนแสวงหา เราจะแสวงหามันยังไงนะครับนั่นคือสิ่งที่พามาวันนี้ครับ
เมื่อเราได้เตรียมตัวสำรวมกายวาจาใจสำหรับการภาวนากันแล้ว ก็ถึงเวลาแห่งการปฏิบัติธรรมเข้าสู่ความเงียบ และปล่อยจิตใจที่เคยว้าวุ่นให้หยุดนิ่ง ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ยึดการภาวนาเป็นรั้วกั้นของความคิดฟุ้งซ่านของจิตใจ ให้อยู่ในเหตุผลอันจะเป็นหนทางแห่งความสงบ กลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทนุบำรุงศาสนาอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลบุญไปถึงทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมกับการตั้งมั่นปฏิบัติธรรมภาวนา จนเกิดสติ สมาธิ ปัญญา
มีแต่ความเดือดร้อนกระวนกระวายใจ ก็จะให้เรามีความสุขความสงบได้อย่างไร ในเมื่อใจของเรา มีแต่ความขุ่นมัว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบ ทรงเป็นผู้ค้นพบหนทาง
กลุ่ม Kiatnakin Phatra นะคะก็จะทำ CSR ใน 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือการทำ CSR ที่เรียกว่า in process คือให้การทำดีเพื่อสังคมเนี่ยอยู่ในกระบวนการทำงานทั้งหมดของพนักงาน ซึ่งก็จะทำให้การทำสิ่งเหล่านี้ยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่องไปนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือการทำ CSR ที่เรียกว่า after process ก็คือการทำกิจกรรมที่ไปทำร่วมกับชุมชนต่างๆนะคะสำหรับกลุ่ม KKP ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า KKP นะคะเราก็จะเน้น การทำ CSR ใน 3 pillar ด้วยกันนะคะคือหนึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างคน แล้วก็ในเรื่องของการให้การศึกษา เพราะเราเชื่อว่าคนถ้ามีความรู้แล้วก็เก่งเนี่ยก็จะช่วยให้สังคมดีขึ้น อันที่สองก็จะเน้นเป็นเรื่องของ คนดี คือคนเมื่อเก่งแล้วต้องมีจริยธรรมนะคะ เราก็จะจัดกิจกรรมต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา เกี่ยวกับการเสริมสร้างจริยธรรมธรรมาภิบาลต่างๆนะคะ และส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆ เช่นน้ำท่วมภัยแล้งต่างๆ ก็จะให้พนักงานและผู้บริหารเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชุมชนค่ะ
กลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ถือโอกาสเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกันสร้างบุญกุศลจากตนเองสู่ผู้อื่นค่ะ